สวัสดีค่ะ วันนี้ยายก๊อกจะพามาดูโต๊ะทำงานโต๊ะโต๊ะทำงานของยายนะคะ ยายก๊อกทำงาน work from home ค่ะ คือไม่มีโต๊ะค่ะ <laughs> ก็เลยต้องเอาหมอนนะคะ เอาหมอนแล้วก็รองอย่างเงี้ยค่ะ บนที่นอนค่ะ แล้วก็วาง iPad นะคะ เพื่อที่ว่าจะได้ได้เข้าโปรแกรม Zoom ในการประชุมได้นะคะเออก็ยังไม่มีขาตั้งกล้องนะคะ ก็เป็นประมาณนี้ค่ะ เนี่ยค่ะ นี่ก็ไอ้นี่ก็เป็นเป็นโต๊ะนะคะเป็นโต๊ะนั่งค่ะ โต๊ะกลมๆนี่แหละ ซื้อมาตัวหนึ่ง แล้วก็นี่ก็คือเป็นเครื่องดื่มค่ะ มีเครื่องดื่ม มีมีน้ำร้อน มีทิชชู่เปียกนะคะ ทิชชู่แห้ง เตรียมพร้อมไว้ข้างๆเลยนะคะ คือวันนี้ยายยายไม่มีคลิปคลิปลงค่ะ ยายก็เลยจะจะจะทำทำแต่ในห้องนี้ยายนี่แหละให้ดูค่ะ ว่าอุปกรณ์ที่ work from home ของยายคือประมาณนี้ค่ะ ยายก็จะสู้นะคะ ต้องรอดค่ะ เราต้องรอดโควิดนี้เราต้องรอดให้ได้ค่ะ เราต้องสู้ แล้วก็ป้องกันตัวสุดฤทธิ์เลยค่ะ ป้องกันตัวให้มากที่สุดเท่าที่จะมากได้ เราต้องรอดค่ะ ยังไงก็ต้องรอดนะคะ ต้องรอดไปด้วยกันค่ะ ต้องรอดแน่นอนค่ะช่วยกดติดตามยายก๊อก Channel ด้วยนะคะ กดไลค์กดแชร์ให้ยายด้วยนะคะ ขอบพระคุณค่ะ